สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณที่ อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าดวงความรักของเพื่อนๆที่เกิดราศีเมษภายในเดือนตุลาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไรไหนเรามาลองมาดูกันซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เพื่อนๆเหงาเพื่อนๆเศร้าอยู่ใช่ไหม เมื่อมอง ไปนู่นไปนี่แล้วก็ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่หรือเปล่า เพื่อนๆรอเขาอยู่ใช่ไหมคะ ภายในเดือนตุลาคม 2564 นี้ ในเรื่องที่เพื่อนๆ เหงาเศร้าซึมหรือว่าในอดีตที่มันผ่านมามันจบไม่สวยไม่ดีแล้วทำให้เพื่อนๆเนี่ย จะต้องแบบรู้สึกว่า ดูอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่เงียบๆเฉยๆหรือไม่ก็นิ่งๆไปกับ ความรักความสัมพันธ์ที่มันผ่านมา แต่ว่าภายในตุลาคมเดือนตุลาคม 2564 นี้นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเขาเนี่ยมีความรักความหลงให้กับเพื่อนๆอย่างมากแล้วก็เขาจะค่อยๆคืบคลานเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆ ภายในเดือนตุลาคม 2564 คือเขาอะเก็บข้อมูลนู้นนี้นั้นคือเขา จะเก็บข้อมูลไปทำวิจัยอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเขาจะมาหาเพื่อนๆแน่นอนแต่การมาของเขานี่ก็จะต้องตั้งขบวนหรือไม่ก็คือมันนานนะกว่าจะมาแต่ว่า ช้าแต่ชัวร์อาจจะเป็นช่วงปลายๆเดือนก็ได้นะเพราะว่าเขาจะต้องเก็บข้อมูลก่อนไม่รู้ว่าเก็บอะไรนักหนา ตอนนี้ก็ดูเหมือนเขาจะ นิ่งเงียบใส่เพื่อนๆไปก่อน เพราะว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดไหมหรือว่า กลัวดอกพิกุลจะร่วง แต่ว่าความรักความหลงที่เขามีให้ในตอนนี้ในเดือนนี้นะ มันเต็มล้นหัวใจของเขาไปหมดแล้ว แต่เขาก็ทำเป็นอย่างนั้นแหละว่าทำเงียบทำนิ่งทำเฉยอะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะได้มีเรื่องราวดีๆนี่ไง เดี๋ยวจะได้มีการมาเคลียร์กันมาขอ เริ่มใหม่มาขอความรัก เขาจะไม่ทำอะไรที่มัน ถูกต้องแล้วเขาจะทำอะไรที่มัน ตามใจตัวเอง แล้วก็ จะมีคนมาช่วยเขาแก้ปัญหาเรื่องราวความรักของเพื่อนๆที่มันจบไปแบบเฮ้ยอยู่ๆก็จบอะไรอย่างงี้จบแบบว่า ปิดสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยแบบชัตดาวน์ แต่ว่ามันจะได้มีคนเนี่ยมาช่วยมาเคลียร์มาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพวก เพื่อนพ้องบริวารเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วย แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอยากจะเข้ามาเลยในตอนนี้แต่ว่าด้วยการที่ เขากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันทำให้เขาเนี่ย ยังมาไม่ได้ ซึ่งมันจะต้องรอก่อน แต่ว่าเราว่ามาแน่ เพราะว่าไพ่ปิดมันมีการ ที่จะได้มาเริ่มอะไรกันใหม่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพื่อนๆอยากเริ่มอะไรก็เริ่มเลยนะคะ ก็จบแบบสวยเหมือนกันเนาะ ก็จะมีการได้มาพูดคุยมาเคลียร์กันมาขอความรักมาปรับความเข้าใจกัน มาเริ่มต้นกันใหม่ เริ่มอะไรที่มันใหม่ๆ อันเดิมๆเรื่องราวที่มันเศร้าหมองก็ทิ้งมันไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวราศีเมษทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวัง ในสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังไว้โดยเร็ววันนี้นะคะ potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ ทีนี้เราจะมาฟังความในใจของเขากันว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ บอกอะไร อยากบอกว่าที่เห็นว่าฉันไม่ action นี่จริงๆแล้ว ฉันจะบ้าตายอยู่แล้วนะเห็นไหมเขาบอกตัวเองแล้วว่าเขาเนี่ยชอบทำเฉยๆนิ่งๆไปงั้นแหละ แต่ใจเขาเนี่ยมันไม่ได้นิ่งตามมาดเขาหรอก ฉันต้องการกอดคุณแน่นๆนะตอนนี้ คุณมีพื้นที่ในหัวใจของฉันอย่างที่คนอื่นไม่เคยมีเลย ตอนนี้ฉันต้องการกำลังใจจากคุณ คือเพื่อนๆอาจจะดุเขาหรือเปล่า หรือไม่ก็แบบว่าจบกันไปแบบว่าโมโหกันแบบรุนแรงใช้อารมณ์กันเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความกล้าๆกลัวๆก็ลอง แบบว่าซอฟต์ๆลงหน่อย ขอโทษนะคะที่แนะนำ ถ้าไม่มีคุณฉันคงอยู่ไม่ได้ เวรกรรมมีจริงและตอนนี้ฉันกำลังได้รับผลของมัน อย่าทำอย่างนั้นอย่าไปไกลๆจากฉัน คุณก็มาใกล้ๆ FC แล้วสิคะ ฉันต้องการใช้ชีวิตคู่ กับคุณตั้งแต่ตอนนี้เลย ฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม มันจะได้มีการมาเริ่มกันใหม่อยู่แล้วแหละ คุณทำให้ฉันแทบบ้าไปแล้วรู้ไหมที่รัก มันคิดถึงกันหน่อยนะ ทีนี้เราจะมาฟังใจกันนะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ มาก็เศร้าเชียว เศร้าด้วยส่องด้วยคิดมากด้วย แล้วเขาก็กำลังคิดถึงช่วงเวลาที่เพื่อนๆกับเขาเคยไปออกกำลังกายด้วยกันไหมหรือว่าไปดูกีฬาอะไรอย่างเงี้ยไปเชียร์กีฬากัน เขาถามเพื่อนๆเงินมีไหม ดูเหมือนเขาจะเอาเงินมาล่อเพื่อนๆนะ เขาจะวัดใจอีกครั้งหนึ่งคนคนนี้ก็ ดื้อด้านเหมือนกันนะโอ้ไม่ใช่คนคนนี้เขาก็ หนังหนาเหมือนกันนะไม่ใช่ใช่คนคนนี้เขาไม่ยอมอะไรหรอก เขาดูเหมือนว่าเขาจะแบบว่าเอาอีกครั้งหนึ่งว่ะอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเพื่อนๆเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจให้เขาจะต้องวัดใจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเขา ไม่มาด้วยตัวเองอ่ะเขาก็จะส่งพวกเพื่อนฝูงพวกพ้อง มาเป็นแนวร่วมด้วย มาด้วยกันให้หมด เขาอยากบอกว่าเขาเหงาเขาเศร้า แล้วก็เขาอยากให้มีปาฏิหาริย์รักเกิดขึ้น กับเพื่อนๆในตอนนี้คืออยากจูงมือหรืออยากอยู่ในอ้อมกอดของกันและกันในตอนนี้เลย ทีนี้เราจะมาฟัง Romance Angel นะคะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไป Romance Angel บอกว่า ความรักของเพื่อนๆตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่ มีพวกเด็กๆเข้ามาเป็นตัวแปรหรือเปล่าหรือไม่ก็ต้องให้เด็กๆพวกนี้ช่วยเป็นสะพานเป็นสื่อ กลางหัวใจของเพื่อนๆมันถึงจะสมหวังแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งรอบตัวของเพื่อนๆมันจะมีคนที่น่าไว้วางใจบ้างไม่น่าไว้วางใจบ้างมันจะปะปนกันไปถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอในสถานการณ์ที่มันไม่น่าไว้วางใจเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีรออะไรเลยนะรีบออกมาให้ไวที่สุด แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดไปอะไรไปสนใจพวกเขาเพราะว่าคนพวกนี้มันไม่ได้หวังดีอะไรกับ FC เราอยู่แล้วขอให้เพื่อนๆตั้งอกตั้งใจทำมาหากิน เพื่อนๆกับคนที่เพื่อนๆถามถึงนะคะ เป็นโซลเมทกันเป็นคู่รักกันตั้งแต่ชาติที่แล้วนู่นเลย แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆรอเขาก็รอได้นะแต่ว่า ความรักดีๆอ่ะมันจะมาในเวลาที่มันเหมาะสมแต่ตอนนี้ เขาบอกว่าให้เราเป็นอีกนิดนึง แล้วมันจะคุ้มค่ามากที่จะรอแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการรอแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังเหล่าทูตสวรรค์ของเพื่อนๆกันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ เราทูตสวรรค์ของเพื่อนๆบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีสิ่งหรือสถานการณ์ที่ดีกว่ารอเพื่อนๆอยู่ มันจะสมบูรณ์แล้วก็ perfect กว่า ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ให้เพื่อนๆทำใจให้สบายสบายเลย เหมือนแบบว่านี่เห็นไหม เขาบอกว่าให้เพื่อนๆทำใจให้สบายๆแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะประทานพรให้เอง ขอจบการทำนายของเพื่อนๆชาวราศีเมษไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกันส่วนท่านใดถ้าฟังแล้ว อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หรือว่าฟังแล้วเพื่อนๆบอกไม่ชอบเลยเครียดทิ้งมันไปนะคะเพื่อนๆให้คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยาย หรือว่าฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตาม แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป ส่วนถ้าท่านใดที่หลงเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ยอมใจอ่อนกดติดตามให้เราเลย ใจอ่อนได้แล้วนะคะ ขอร้องนะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปครั้งต่อๆไปไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ต้องขอจบการทำนายไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ